เอ้ยโจสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่ผมแลนเซลอตสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับข้อมูลการหลุดอีกแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับข้อมูลการหลุดของไฟล์เกมเยอะนิดนึงนะครับผมเพราะว่าข้อมูลการอัปเดตเกี่ยวกับเกม Apex Legends ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรออกมาให้เราได้ทราบกันนะครับซึ่งข้อมูลการหลุดในครั้งนี้นะครับผมก็มาจาก Data Miner ที่ชื่อว่า iLootGames อีกแล้วนะครับผมซึ่งข้อมูลการหลุดวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับเพราะว่ามันคือข้อมูลการหลุดของมอนสเตอร์ตัวใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาภายในเกม Apex Legends นั่นเองนะครับโอเคครับในปัจจุบันนะครับผมของเกม Apex Legends เนี่ยมอนสเตอร์หรือสัตว์ประหลาดที่มีภายในเกมตอนนี้นะครับที่เราได้เห็นกันเนี่ยก็จะมีอยู่สองตัวนั่นเองนะครับผมตัวแรกครับผมเจ้าริไวทานนะครับหรือว่าไดโนเสาร์ที่มีรูปร่างคล้ายวัวยักษ์นั่นเองนะครับผมมีถึงสองตัวกันเลยนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยไอ้เจ้าริไวทานสองตัวนี้นะครับผมมันก็อยู่กลางทะเลของมันดีๆนะครับผมและหลังจากนั้นครับมันก็ขึ้นมาบนเกาะ Kings Canyon นั่นเองนะฮะเพราะเนื่องจากมันรับรู้ถึงการมาของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวที่สองนั่นเองครับตัวต่อมาครับผมนั่นก็คือ Flyer นะครับผม Flyer นี้นะครับผมเพิ่งจะเข้ามาในซีซั่นสองนะครับเป็นซีซั่นที่ตัวละครใหม่อย่างวัตสันก็เพิ่งเข้ามานะครับผมซึ่งเหตุผลที่เจ้า Flyer พวกนี้นะครับสามารถขึ้นมาบนเกาะได้นะครับก็เพราะว่าคริปโตนะครับผมไประเบิดทำลายเสานั่นเองนะครับซึ่งเจ้าเสาที่คริปโตทำลายเนี่ยมันมีคุณสมบัติก็คือจะปล่อยคลื่นป้องกันสัตว์ประหลาดไม่ให้ขึ้นมาบนเกาะนั่นเองนะครับและด้วยเหตุฉะนี้นะครับผมก็ทำให้ Flyer เนี่ยบุกเข้ามาบนเกาะณตอนซีซั่นสองนั่นเองซึ่งไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดสองตัวที่อยู่ในเกาะ Kings Canyon แห่งนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีพิษสงอะไรนะครับผมอย่างเจ้าริเวทานนี้ก็อาจจะมีนิดหน่อยตอนที่เขายกเท้าขึ้นนะครับและถ้าไปอยู่ใต้เท้าแล้วเหยียบลงมาก็คือตายแน่นอนนะครับผมส่วน Flyer เนี่ยมันก็จะเก็บ loot box มานะครับผมแล้วก็จะบินไปบินมาภายใน map นะครับซึ่งเราก็สามารถยิงเจ้า Flyer เนี่ยเพื่อที่จะเอากล่อง loot box ที่มันเก็บไว้อยู่ได้นั่นเองนะฮะซึ่งความน่ากลัวของเจ้ามอนสเตอร์สองตัวที่อยู่ในเกมตอนนี้นะครับผมให้เลยครับผมหนึ่งเต็มสิบนะครับโอเคครับผมคราวนี้เรามาดูข้อมูลที่หลุดออกมาเกี่ยวกับมอนสเตอร์ตัวใหม่กันดีกว่านะครับโดยเจ้ามอนสเตอร์ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Prowler และคุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมันชื่อเหมือนกับปืนภายในเกมจังเลยนะฮะก็นั่นแหละครับผมก็งงเหมือนกันเจ้าสัตว์ประหลาด Prowler ตัวนี้นะครับผมมันมีอยู่ในเกม Titanfall มาก่อนแล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมว่ารากฐานของเกม Apex Legends เนี่ยก็มาจากเกม Titanfall นี่แหละนะครับซึ่งนักขุดไฟล์เนี่ยก็ได้ไปขุดเจอภาพโมเดลแล้วก็แอนิเมชันต่างๆของเจ้าสัตว์ประหลาด Prowler ตัวนี้นะฮะ สำหรับข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับเจ้าสัตว์ประหลาด Prowler ตัวนี้นะครับ เจ้า Prowler เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเสือขนาดใหญ่นะครับ ส่วนรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็คล้ายกับกิ้งก่านะฮะ ซึ่ง Prowler เนี่ยมีความว่องไวนะครับ แล้วก็อันตรายมากนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ย Prowler ยังมีกรงเล็บแล้วก็ฟันอันแหลมคม ซึ่งจะไว้สังหารศัตรูนั่นเอง โดยวิธีการล่าเหยื่อของ Prowler นะครับ ก็คือจะทำให้เหยื่อเนี่ยพิการก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยสังหารเลยทีเดียว ข้อมูลอุปนิสัยของ Prowler นี้นะครับผมก็มาจากเว็บไซต์ของ Titanfall นะครับผมซึ่งถ้าอยากอ่านเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะฮะ จากข้อมูลอุปนิสัยของเจ้าสัตว์ประหลาด Prowler ตัวนี้นะครับ ก็เห็นได้ว่าเขาคือนักล่าที่ต้องบอกว่าโหดพอสมควรนะฮะ ซึ่งมันช่างแตกต่างจากสัตว์ประหลาด สอง ตัวที่แล้วเหลือเกินนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันของเจ้า Prowler กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และก่อนที่เราจะไปดูแอนิเมชันของ Prowler นะครับผมเรามาดูกันก่อนนะครับ คือ Prowler เนี่ยมันมีอยู่ สาม เฉดสีด้วยกันนะฮะ โดยเฉดสีอันแรกนะครับผมก็จะตัวเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็จะมีขีดเป็นสีเขียวนะฮะ แล้วก็เฉดสีที่สองนะครับก็จะเป็นสีส้มนะครับสลับกับสีขาวนะครับ สีส้มก็จะอยู่ส่วนบนนะครับ ส่วนสีขาวเนี่ยก็จะอยู่ส่วนด้านล่างนะฮะแล้วก็เฉดสีสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมมีลายสีดำนะครับคล้ายกับลายของเสือกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเฉดสีนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่า Prowler แต่ละเฉดสีเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะมีความสามารถที่เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าแตกต่างแค่เฉดสีเฉยๆโอเคครับคราวนี้เรามาลองดูการเปรียบเทียบระหว่างสเกลของ Prowler กับสเกลของ Legend ภายในเกมกันดีกว่านะครับก็จะเห็นได้ว่าสเกลหรือขนาดของ Prowler เมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของ Legend นะครับผมก็จะเห็นได้ว่า Prowler เนี่ยต้องบอกว่ามันตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมอาจจะใหญ่กว่า Legend ไปสักนิดนึงนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าน่ากลัวมากนะครับผม <laughs> โอ้โหคือคุณผู้ชมลองคิดภาพตอนไอ้ Prowler นี่วิ่งใส่เราภายในเกมดูสิครับคือแบบ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคราวนี้เรามาดูกันที่แอนิเมชันอันแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับแอนิเมชันอันนี้นะครับผมก็คือ Prowler เนี่ยเขาน่าจะกำลังมองหาเหยื่ออยู่นะครับเหมือนกำลังแบบดมกลิ่นหาศัตรูนั่นเองนะครับผมสำหรับแอนิเมชันนี้นะครับผมดูไปดูมาเนี่ย Prowler มันก็เหมือนกับตัวเชี่ยยังไงก็ไม่รู้นะฮะสำหรับแอนิเมชันต่อมานี้นะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับท่าข่มขู่ศัตรูนั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นท่าตั้งเตรียมจะจู่โจมนั่นเองนะฮะ ท่าแอนิเมชันต่อมานะครับผมสำหรับท่านี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเจ้า Prowler เนี่ยมันเหมือนจะกลัวอะไรสักอย่างนะครับมันเลยถอยกลับไปตั้งหลักนิดนึงนะครับผมแล้วก็เอามือตะปบทีหนึ่งเหมือนแมวนะครับผมท่านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นท่าถอยกลับไปตั้งหลักของ Prowler นั่นเองสำหรับท่าแอนิเมชันต่อมาอันนี้นะครับผมอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับผมก็เป็นท่าวิ่งไล่ล่าของเจ้า Prowler นั่นเองนะครับผมโอ้โหดูจากท่าวิ่งของมันแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเป็นตัวที่วิ่งเร็วอยู่พอสมควรนะครับผมซึ่งรูปร่างของมันเนี่ยก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับผมแล้วถ้ามันวิ่งเร็วใส่เราอย่างนี้อีกแล้วครับโอ้โหคิดดูแล้วกันครับว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนนะฮะคือผมว่าถ้าวิ่งมาตัวเดียวเนี่ยมันยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันวิ่งมาเป็นฝูงเงี้ยโอ้โห น่าจะชิบหายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับแอนิเมชันท่านี้นะครับผมก็จะเป็นท่าที่ต้องบอกว่าเพิ่มความน่ากลัวให้กับ Prowler ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนั่นก็คือมันสามารถปีนขึ้นตึกได้นั่นเองนะครับผมและดูจากภาพเนี่ยก็เห็นได้ว่าเหมือนมันจะมุดเข้าไปทางหน้าต่างได้อีกด้วยนะครับผมแต่ว่าแอนิเมชันนี้ก็จะแปลกๆตรงที่คอมันสั้นนิดนึงนะครับซึ่งต้องบอกว่าการที่มันปีนป่ายขึ้นตึกแล้วก็ทะลุ เข้าหน้าต่างได้อย่างนี้นะครับแม่งโคตรน่ากลัวเลยนะครับคือแบบมันจะไล่เราแคมป์ก็ก็ต้องระวังนะครับผมคือมันเป็นตัวที่น่ากลัวมากเลยนะครับถ้าเห็นจากแอนิเมชันนี้แล้วและก็มาถึงแอนิเมชันท่าสุดท้ายกันแล้วนะครับผมนั่นก็คือท่าตายของ Prowler นั่นเองนะครับผมก็จะมีทั้งท่าโดนยิงข้างๆแล้วก็ตายนะครับท่าโดนยิงด้านหน้าแล้วก็หงายหลังนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นท่าตายที่ก็ปกตินะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปมากกว่านี้นะครับและนี่ก็เป็นแอนิเมชันเกือบทั้งหมดของเจ้าสัตว์ประหลาด Prowler นั่นเองนะครับถ้าอยากดูคลิปเต็มๆของ iLootGames นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับโอเคครับคราวนี้ก็จะเกิดคำถามขึ้นในหัวของคุณผู้ชมแล้วก็ของผมมากมายนะครับผมคืออย่างแรกเลยนะครับผมก็คือ Prowler เนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราไม่รู้นะครับว่ามันจะมาเมื่อไหร่ไม่แน่นะครับผมอาจจะมาพร้อมกับกิจกรรมของ Bloodhound Town Takeover ก็เป็นได้นะครับยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับและข้อที่สองนะครับนั่นก็คือ Prowler เนี่ยจะมาใน map ไหนนะครับเพราะตอนนี้นะครับผมมี map ที่ให้เราเล่นอยู่สอง map นะครับนั่นก็คือ map World Edge แล้วก็ King Canyon นะครับซึ่ง iLootGames นะครับหรือว่าคนที่ขุดข้อมูลเจอเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าไม่แน่นะครับผม Prowler เนี่ยอาจจะมาในโหมดใหม่นะครับซึ่งเป็นโหมด พี วี อี นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นโหมดที่ผู้เล่นเนี่ยยิงสู้กับสัตว์ประหลาดพวกนี้นั่นเองนะครับหรือไม่อย่างนั้นนะครับผม Prowler เนี่ยก็จะออกมาใน map คล้ายกับสัตว์ประหลาดสองตัวที่แล้วนะครับอย่าง Leviathan แล้วก็ Flyer นะครับก็คือออกมาวิ่งเล่นใน map โง่ๆนั่นแหละนะครับผมแต่อาจจะแบบโจมตีผู้เล่นภายใน map ซึ่งก็จะคอยสร้างความรำคาญให้กับผู้เล่นภายใน map นั่นเองนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับเพราะว่า Respawn เนี่ยเขาชอบสับขาหลอกอยู่แล้วนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับสัตว์ประหลาดตัวใหม่ Prowler และคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด Prowler ตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับคุณผู้ชมคิดว่ามันจะมาตอนไหนหรือคุณผู้ชมคิดว่ามันจะมาในรูปแบบใดก็ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะและช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยก็ควรจะอยู่บ้านนะครับเพราะว่าไวรัสเนี่ยกำลังระบาดหนักนะครับก็อยากจะอยู่บ้านนะครับเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อแล้วก็ลดการติดเชื้อจากด้านนอกนะครับผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยล้างมือแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแลนเซลอตก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับผมเรามากันที่ สี่จุดเก้า เค กันแล้วนะครับผมใกล้จะ ห้า เค แล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าเราก็มาไกลกันพอสมควรนะครับ ซึ่งจากที่ผมดูการ Analysis ของ YouTube นะครับ ก็คนดูส่วนใหญ่ผมเนี่ย ที่ Subscribe ผมก็มีแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เหลืออีก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับ ก็ Subscribe ให้ด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆของเกม Apex Legends อย่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?